ดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเข้าครัวนะคะ ต้มข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ต้มขนมจีนอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อขนมจีนนะคะ ต้มขนมจีนนะคะ แล้วก็หุงข้าวนะคะ หุงข้าวเด้อพี่น้อง อันนี้เข้าครัวนะคะ เมนูเข้าครัวนะคะ จะทำอาหารแล้วนะคะ ฮึบฮึบฮึบพี่น้อง จะทำอาหารให้คุณป๋านะคะ นี่ผัดไก่พี่น้อง เมนูผัดไก่นะคะ ผัดไก่ใส่แครอทพี่น้อง แล้วก็จะตำส้มตำนะคะพี่น้องเพื่อตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บ แครอทเด้อพี่น้องแครอทเด้อตะหวานตะหวาน บ่สบายอยู่3มื้อติดกันพี่น้องเอ้ย แย่หลาย วันนี้ก็เลยลุกขึ้นฝืนสู้กับมันจักตั้งกันพี่น้องเจ็บคอหายใจบ่อิ่มนะคะ สู้กับมันจักตั้งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นไดมันก็เป็นคักแก <coughs> คุณป๋าก็เป็น นำกันทั้งคู่นะคะเจ็บคอพี่น้อง เจ็บคอนะคะ สู้กับมันมึงจักตั้งพี่น้อง แครอทพี่น้องสิผัดไก่พี่น้อง ผัดไก่ก็ตำบักแครอทเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ตำแครอทให้คุณป๋าทานนะคะ พี่น้อง แครอทตะหวานตะหวานสีแดงงามพี่น้องถ้าเป็นสีแดงๆเข้มๆแบบนี้มันสิหวานพี่น้อง มันสิหวานนะคะมันแก่พี่น้องมันแก่จัด แครอทมันสีแดงจ้วยเว้ยเหลืองๆสิพี่น้องมันสิหวานหวานพี่น้อง ถ้าเป็นสีออกจืดๆส้มๆหน่อยบ่หวานนะพี่น้องแครอทถ้ามันเป็นสีจืดๆอ่อนๆเนี่ยพี่น้องมันกินเล่นพี่น้องมันกินเล่นนี่ซื่อมันบ่หวานนะคะเพราะมันอ่อนแต่ว่ามันอ่อนแต่ว่ามันกรอบเด้อพี่น้อง มันบ่หวาน มันอ่อนแล้วมันกรอบนะคะกินเล่นๆพี่น้องแต่ว่าคันเป็นแบบนี้นี่พี่น้องมันแก่มันหวานพี่น้อง ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง เก็บเป็นไข่มา3มื้อเต็มๆมื้อนี้ก็เลยสิฝืนมันพี่น้อง ฝืนหืบขึ้นจากบาทกันนะ สู้กับมันจักตั้งกันพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด คือเป็นได้เป็นดีแท้เจ็บคอมันดิเจ็บหม้องนี้พี่น้องมันบ่หายจักเที่ย ว่าเป็นโคโรนาก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เป็นโคโรนานะคะ จับใส่ข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเมนูให้คุณป๋าด้วยนะคะแล้วก็ เจ้าของเองสิกิน ตำพริกดิบพี่น้อง สิกินตำแก้วกินตำแก้วพริกดิบนะคะพริกหยวกนะคะพี่น้องตำแก้วพริกหยวก แต่ว่าให้คุณป๋าสิผัดไก่นะคะ พี่น้อง ข้าวปุ้น จับเสียงข้าวปุ้นได้บักกันพี่น้อง ขอบคุณนะคะ จับขนมจีน เส้นยาวๆพี่น้องฟาดเปะๆๆไปโลดพี่น้องเฮ็ดง่ายๆไปโลดอย่าเรื่องมากหลาย จับข้าวปุ้นซื่อๆ อยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดง่ายอันใดมันง่ายก็เฮ็ดไปพี่น้องฟาดเปะๆไปโลด <laughs> เอามาใส่จานกับมุนคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ย เอามาใส่จานกับมุนคือเก่า โอเคนะคะขอบคุณนะแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณนะแล้วได้อพี่น้อง โอ้ อันนี้สิเอา ไปตำนะพี่น้องจะเอาไปตำนะคะ นี่จะผัดให้คุณป๋าได้พี่น้องผัดให้คุณป๋านะคะผัดให้ไก่พี่น้อง หวาน ผัดง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องคุณป๋าแล้ว คุณป๋าบ่สบายคือกันนะคะ มันติดนำกันได้บ่พี่น้อง มันหายใจรวมกันพี่น้องเอ้ย พริกหยวกหอมหอมพี่น้อง ผัดพริกหยวกคุณป๋าพี่น้องผัดใส่ไก่ กินกับข้าวสวยแซ่บๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอิหยังเราก็กินนะพี่น้องพี่น้องคุณป๋า ข้อยก็เป็นคนมีฝีมือเฮ็ดกับข้าวอยู่นะคะ เป็นคนมีฝีมืออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บนะคะ หัวหอมใหญ่พี่น้องมันใหญ่เกินใหญ่พะโล้หัวหอมแดงนะคะ พี่น้องเฮ็ดได้จักจานหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง ฝรั่งก็กินหลายหลายพี่น้องเอ้ย ผัดไก่ พี่น้องส่ำนี้ก็โอเคแล้ว พอไก่บ่หลายนะคะ ใส่เห็ดหอมพร้อมพี่น้อง แค่นี้ก็โอเคนะคะ นี่บ่ต้องใส่พี่น้อง ไก่นะคะ ไก่ชิ้นเดียว พี่น้องไข่พี่น้องผัดไก่ใส่ อกไก่นะคะ สิผัดไก่ไปสุกก่อนพี่น้องต้องค่อยปรุงพี่น้อง โอเคนะคะ ผัดไก่พี่น้องทำกับข้าวให้คุณป๋านะคะ ใส่กระเทียมพร้อมพี่น้องเอ้ย ใส่กระเทียมด้วยนะคะ ผัดไก่นะคะ มาดามเฮ็ดกับข้าวอีสานก็เป็นเฮ็ดกับข้าวฝรั่งก็เป็นพี่น้อง เป็นแม่ค้าเก่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็โอเคอยู่นะคะ ฝีมือนะคะรสแซ่บพร้อมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับไปอยู่ประเทศไทยก็เฮ็ดกับข้าวขายเด้อพี่น้องเด้อ ไปอยู่ประเทศไทยเฮ็ดกับข้าวขายนะคะ กระเทียมก็ใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องใส่หลายๆมันบ่แซ่บพี่น้อง ใส่หลายๆมันสิกลิ่น เหม็นเขียวพี่น้อง ฝรั่งเขาบ่ถือกับกระเทียม โอเคนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง ผัดไก่นะพี่น้อง สูตร ผัดไก่นะคะ หั่นกระเทียมลงมากันพี่น้อง หั่นกระเทียมพี่น้องเอ้ย ระวังให้ดีมันจะบาดมือ โอเคนะคะ นี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วนะคะ ทำงานทำเงิน ผัดนะคะ ใส่น้ำมันพี่น้อง ดูนะคะ เมนูนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ผัดนะคะ ข้าวก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยก็เสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆ สวยไหมคะ สวยบ่พี่น้อง ข้าวก็งามงาม มาดามจะกินข้าวสวยได้อพี่น้อง นึ่งข้าวสวยก็งามงามพี่น้อง บ่ต้องใส่ โอเคนะคะ พี่น้อง กระเทียมนะคะ พี่น้อง กระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมนะคะ ฮึบ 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 เดี๋ยวคือแล้วพี่น้องคือ โอเคนะคะ ผัดไก่นะคะ เมนูมาเองนะคะ แม่ครัวแซ่บเวอร์นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจขาดเทือนเงินเดือนไม่พอใช้ เมนูทำเองนะคะ อร่อยเวอร์ พี่น้องเอ้ย แครอทใส่ก่อน แครอทใส่ก่อนนะพี่น้อง กุนรสใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยสีสันสวยๆนะคะ มันสุก คุณป๋าไม่มีฟันนะคะ เราต้องทำให้แครอทสุกก่อน คั่วให้ผัดให้แครอทสุกก่อนนะคะ กับไก่เด้อพี่น้องเด้อค่อยผัดเด้อ โอ้ยหัวใจฉันเอา ผัดผัดผัดนะคะ ผัดผัดพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะใส่ ฝาเขียวนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยใส่เยอะๆ แล้วก็มาดามก็ใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะสูตรนี้มาดามใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะ ใส่น้ำตาล มาดามจะใส่น้ำตาลเยอะๆนะคะผัดเนี่ยค่อยจะหอมนะคะ ใส่ชูรสไม่เยอะนะคะเพราะผัดใส่ชูรส ไม่แซ่บแล้วก็รสดีนะคะ ทำแล้วทีนี้ ปรุงแล้วทีนี้ แล้วก็ ใส่ด้วยนะคะ เห็ด มันปูนะคะเห็ดทักกะตะเลนนะคะผัดเห็ดให้พร้อมพี่น้อง ก็น่าทานนะคะ โอ้เลิศมากนะคะเลิศมากนะคะ บอกไว้ก่อน เลิศมาก ฝีมือนะคะโชว์ไว้ก่อนนะคะ เลิศมากนะคะ มาดามทำเองนะคะผัดไก่นะคะ ผัดไก่นะคะใส่แครอทนะคะ ใส่แครอทแล้วก็หอมหัวแดง หอมหัวแดงใหญ่นะคะหอมใหญ่นะคะ แล้วก็เห็ดมันปูนะคะเห็ดทักกันตะเลียนนะคะเห็ดทักกันตะเลียนนะคะ แล้วก็กุหลอดนะคะแครอทนะคะ ใส่แครอทแล้วก็ น้ำมันหอย ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยน้ำมันฝาเขียวนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ชูรสเหยาะนิดนึง น้ำมันหอยเยอะๆแล้วก็รสดีเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะโอเคแล้วนะคะ อร่อยนะคะ ดูนะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะ น่าทานไหมเอ่ย น่าทานไหมเอ่ยชิมก่อนสิ ฝีมือ ฝีมือจริงๆนะคะ อร่อยมาก ฮึบฮึบฮึบนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ มาดามWanลั่นลาสารคาม In Norway นะคะ เราดูนะคะอันนี้อะไรเอ่ย น้ำพริก หยวก <laughs> น้ำพริกหยวกนะคะ แซ่บเวอร์ หมักแข้งพี่น้องกินก็หมักแข้งนะคะ กินก็หมักแข้งนะพี่น้องพริกหยวกนะคะ แซ่บมาก สวัสดีวันอาทิตย์นะคะฮึบฮึบฮึบนะคะ พี่น้องเอ้ยดูนะคะ น้ำพริกหยวกนะคะ ตำน้ำพริกหยวกนะคะแซ่บเวอร์ ชิมก่อนนะคะ พี่น้องเอ้ย มะเขือคืนนะพี่น้อง กินกับมะเขือคืนนะคะ ตำมะเขือคืนนะพี่น้อง ทุบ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 นะคะ แล้วก็บีบใส่น้ำหมักตำใส่มะขามเปียกนะคะ บีบใส่หมากนาวพี่น้อง หมากนาวก็มะขามเปียกนะคะ ผักชีต้นหอมใส่ แซ่บมาก สูตรนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาใส่เกลือชูรสก็พอแล้วค่ะ น้ำปลาเกลือชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ เหยาะเหยาะเหยาะนะคะ แล้วก็ทุบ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 พี่น้อง แซ่บ แล้วก็กินกับตรงนี้นะคะ กินกับพริกหยวกนะคะ ตำใส่ปลาร้าแซ่บมาก บ๊ายบาย รักนะคะเพื่อนๆ รักนะคะ บ๊ายบาย